เอายัง
ค่ะ
ครับ เมื่อเราตัดหญ้ามานะฮะหญ้าหรือว่าเศษวัชพืชอะไรต่างๆเนี่ยเอามากองรวมกัน แล้วก็เอาขี้วัวเนี้ย โรยลงไปครับขี้วัวนะฮะขี้วัวนะฮะเอาโรยลงไป นะครับเดี๋ยวเราจะหมักด้วยกันถ้ามีแกลบแดงหรือมีเศษวัชพืชตัวไหนเอามาแล้วตัวนี้ไม่มีวัชพืชแล้วครับพอทำแล้วมันเป็นปุ๋ยหมดทั้งหมดแล้ว เอาขี้วัวลงไปฮะใส่รอบๆนี้เพื่อเลยก่อนเราทำเป็นชั้นๆนะฮะเราที่เราใส่ขี้วัวไปข้างล่างทีแล้ว นะครับ
เราทำปุ๋ยไว้ใช้เองนะคะ
เมื่อได้ขี้วัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เอาลำข้าวนะฮะลำข้าวเนี่ยลำเป็นลำละเอียดนะฮะอันนี้จะเป็นอาหารของจุลินทรีย์ โรยไป โรยไปนะครับโรยไปเลยโรยไปเนี่ยใส่อาหารของจุลินทรีย์เสร็จแล้ว
อันนี้เป็นหลุมสำหรับทำปุ๋ยนะคะ
นะครับ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยคือ เราจะทำปุ๋ยหมักอะ อันนี้ที่ละลายเมื่อกี้นี้เราละลายกากน้ำตาลนะฮะถ้าไม่มีก็ใช้น้ำตาลทรายแดงก็ได้แล้วก็เอาจุลินทรีย์น้ำสาวข้าวเนี่ยใส่ลงไปนะครับตัวนี้จุลินทรีย์กับ กากน้ำตาลนะฮะอยู่ในนี้แล้วนะฮะแล้วเราจะลดลงไปตัวนี้มันมี ขี้วัว มันมีขี้วัวแล้วก็มีลำอ่อนนะฮะเป็นอาหารของจุลินทรีย์ แล้วตัวนี้เราก็ลดลงไปแบบนี้ฮะลดลงไปแบบนี้ นะครับถ้าไม่พอเราก็เติมน้ำลงมาอีกแล้วเสร็จแล้วจริงๆแล้วปุ๋ยหมักเนี่ยมันต้องอยู่ในที่ร่มแต่ว่าถ้าไม่มีที่ร่มไม่เป็นไรครับเอาตัวนี้คุมมันไว้ก่อน ให้มันเกิด ferment ให้มันเกิดการหมักกันก่อนนะครับแล้วเสร็จแล้วเนี่ยถ้าหากว่าแดดร้อนจัดๆนะฮะเราก็ต้องเพเยอให้มันนะครับถ้าร้อนจัดเดี๋ยวจุลินทรีย์ตายอีกตัวเนี้ย เดี๋ยวต้องบอกเจ้าของบ้านว่าเวลาแดดจัดๆเนี่ยฮะเดี๋ยวเอาไม้ อันนี้คุมไว้สักหน่อยก่อนแล้วก็ก่อนจะไปกรุงเทพก็เดี๋ยวเอาไม้นี่มา turn ไว้เฉยๆ
ค่ะ
ผมไม่อยากให้เอาตัวนี้ turn นะเดี๋ยวเพราะว่ามันจะร้อนจัดเดี๋ยวมันจะร้อนจัดเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ก็แล้วกันครับขอเป็นกระสอบตัวนี้ดีกว่าเพราะยังระบายอากาศได้บ้างนะฮะ ตรงนี้คุมตรงนี้ คุมมาหน่อยนึง ไม้ turn ไว้ ผมไม่อยากให้ มันเกิดอากาศมันร้อนจัดถ้าร้อนจัดปุ๊บเนี่ย จุลินทรีย์มันจะตายนะฮะจริงๆมันต้องทำในร่ม นะครับตัวเนี้ย ปล่อยมันได้เดี๋ยวมันก็ย่อยสลายประมาณสักเดือนกว่าๆหรือ2 เดือนเต็มๆนะตัวนี้นะจะกลายเป็นปุ๋ยทั้งหมดเลยแล้วเราก็เอาปุ๋ยจากในหลุมเนี้ยที่เยอะนะที่ตัดต้นหญ้ามาแล้ว เอาขึ้นมาใส่ต้นไม้ตัวนี้เป็นปุ๋ยหมักเขาเรียกปุ๋ยหมักนะฮะแล้วเสร็จแล้วมันจะมีดีคือว่ามันมีขี้วัวด้วยนะครับเห็นไหมครับไม่เป็นไรฮะตรงนี้ทำแบบนี้แหละทำง่ายๆอย่าไปคิดเยอะ ทำแบบนี้แล้วก็เราเสร็จแล้วเนี่ยเราตัดแทนที่เราจะไปทิ้งเลยเราจะไปเผามันเสียวัตถุดิบ เราเอาตรงนี้ให้มันเกิดประโยชน์เราตัดวัชพืชเนี่ยมันจะไม่มีวัชพืชมันก็กลายเป็นปุ๋ยแล้วก็มาใช้ในประโยชน์ตรงนี้ในต้นไม้เรา ทำแบบนี้ครับทุกทีถ้าตัดมาปุ๊บเราก็มาใส่นี้ไว้นะฮะเดี๋ยวมันก็สลายโอเคครับ
ขอบคุณค่ะ